สวัสดีทุกคนวันนี้เมษาจะไปเฮลซิงกิไปงาน sawasdeethailand แต่ว่า ตกรถบัสจ้า ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง โคตรเซ็งอ่ะ คือแบบนั่งอยู่ดีๆ เอ้าดูอีกทีคือรถวิ่งไปแล้วอ่ะ คือแบบครั้งแรกในชีวิตอ่ะที่ตกรถ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยนะทุกคน ตอนนี้คือคงไปไม่ทันที่เขาเปิดงานแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แต่หาทางออกไม่เจอ
ตอนนี้เมษาก็มาถึงแล้วถ้ามาจากโปโรโวนะนั่งสาย 848 มาถึงหน้าก้ามปีพอดีเลย แล้วเราก็เดินขึ้นมาด้านบน สถานที่จัดงานก็อยู่หน้าห้างเลยนะ งานสวัสดีไทยแลนด์เป็นงานแสดงวัฒนธรรมไทย มีการแสดงรำไทย มโนรา แล้วก็รำหนุมานแสดง แล้วก็มีมวยไทย คือหลากหลายอย่างให้ ต่างชาติได้ชมนะ จากนั้นก็จะมีร้านอาหารไทยขายอาหารหลากหลาย ให้ต่างชาติได้ชิม ร้านอาหารเยอะมากแบบ ขายขนมเค้กขนมไทยต่างๆ ร้านนี้คือขายขนมไทยเลย มีข้าวต้มมัด มีไข่หงส์แล้วก็มีขนมครก
อันนี้มีขนมหวานด้วย
ต่างชาติเขาก็อยากลองชิมนะ นี่ขนมครกแบบทำเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย แต่ว่าเราไม่ได้กินนะ <laughs> นี่ร้านขายไก่ย่างคือเมษาซื้อเมื่อปีที่แล้วดีมาก
ร้านไก่แดง ขายไก่แถวยาวมาก
อร่อย แต่ว่าคิวยาวมาก
ไม่ต้องกินจ้า
คือเมษาค่อยเดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง ร้านนี้ก็ขายอาหารเหมือนกัน บางคนเขาก็เอาฟู้ดทรัคไปเลยนะ แบบมันสะดวกดี เห็นไหมข้าวโพดแบบลังละ 25 ยูโร แพงนะ แต่เราก็เข้าใจนะถ้าแบบ เขาขายแพง เพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบเอามาไกลอะไรเงี้ย เหมือนของที่แบบนำเข้ามาอย่างเงี้ย วัสดุอะไรที่แบบเราต้องใช้ทำปรุงอาหารแล้วเขาก็นำเข้ามา ถ้าเขาขายประมาณ 10 ยูโรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อได้ ร้านนี้ขายแคบหมูดีมาก คนแบบเยอะมาก ตรงนี้เป็นที่นั่งทานอาหาร แต่ว่าปีก่อนอะจะมีโต๊ะเก้าอี้เยอะกว่านี้ ปีนี้คือแบบ
มีลูกชิ้น
ที่นั่งไม่พอกันเลย พอเมษาเดินมาสักพักหนึ่งเห็นร้านนี้ขายลูกชิ้น แบบน่ากินมากคิดถึงบรรยากาศตลาดนัดที่ไทยอะ ก็เลยลองไปซื้อชิมดู น้ำจิ้มอร่อย ส้มตำ ไก่ย่าง มีหมดเลย ร้านนี้ขายผักสดเหมือนตลาดสดที่เมืองไทยเลยอะทุกคน
ซื้ออะไร อันนี้ค่ะ เอาน้องให้หนูด้วยสิ
คือมีผักแบบเกือบทุกชนิดอะ
เออหนึ่งอัน
ไม่รู้ว่าเขาน่าจะปลูกในโรงใหญ่อะ เพื่อนซื้อมะระนี่ มะระสามารถแช่ไว้ได้กิน ผักบุ้งคือกำใหญ่มาก 5 ยูโรอะ มันถูกมากๆเลย นี่บริเวณหน้าห้าง คนก็เยอะมาก คือแต่ละร้านอะต้องต่อแถวกันซื้ออะ แล้วก็รอนานมาก อันนี้เมษาสั่งจองพริกไว้ก็เลยไปเอาพริก 2 กิโล มีร้านขายไอติมโบราณเหมือนบ้านเราเลย แต่ว่าโคตรแพงอะ ร้านนี้คือขายแบบขนมถังแตก เป็นขนมที่เมษาชอบมากๆ เวลาไปงานวัดนี่คือแบบขาดไม่ได้ต้องกินแบบถังแตกมะพร้าวอ่อนอะ โอ้ย คิดถึงรสชาติ สาคูไส้หมู แต่ว่าอยากซื้อนะ แต่ตังค์ไม่พอ <laughs> ก็เลยซื้อ ยำแหนม ยำแหนมเขาน่ากินมาก อันนี้ก็มีแมลงทอดด้วย เมษาวนกลับมาที่ร้านไก่นะ เพราะว่าอยากกินไก่ก็เลยซื้ออันที่เขาไม่ได้ย่างอะ <laughs> เอาไปย่างเอง มาสีน่ากินมาก เพื่อนมาซื้อไตปลาคั่ว อันนี้คือน่าจะแบบสำเร็จสุกแล้วก็เอาไปคลุกข้าวกินได้เลย
มีขนม
ร้านนี้ก็คือขายชุดไทยแล้วอุปกรณ์
แต่อะไรเหรอ
ไทยๆ
มีอะไรขายอีกไหม
เนี่ยร้านนี้มีขี้เหล็กขายด้วยแบบเขาน่าจะทำมาแล้วแค่เราเอาไปทำอาหารอะ
ยับเนาะ
คือคนไทยเก่งมากเลยสามารถเอาของแบบหายากมาได้อะไรเงี้ย
ถวายสังฆทาน อันนี้ทำอะไรนวด
ตรงนี้ก็มีที่ทำบุญถวายสังฆทานได้ ก็สำหรับคนพุทธ
อันนี้เขาสอนนวดเหรอเนี่ย
ตรงนี้เป็น ที่แบบสอนนวดต่างชาติสนใจมาก อากาศวันนี้คือ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวเหมือนฝนจะตก แล้วก็ลม อ่อนๆหนาว ฟินแลนด์จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว วันนี้เมษากับเพื่อนก็ซื้อของเสร็จแล้ว ก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้าน เมษาก็กลับรถบัสเหมือนเดิม แล้วก็ไปดูเวลารถบัสประมาณบ่ายสองสิบแปดนาที ก็ต้องรอประมาณอีก18นาที อันนี้ก็นั่งรอไป
เรารถกลับบ้าน มาทุกคนเมษาจะให้ดูว่าเมษาได้อะไรมามั่ง นี่เลยอยากกินนานแล้ว คือกล้วยเชื่อม กล้วยตากน้ำผึ้ง ตอนที่กลับไทยอ่ะคือแบบไม่ได้เลยนะ <laughs> หาซื้อไม่ได้เลยจ้า มะม่วงเบาดอง อยากกินมาก แล้วก็ได้ไก่แดงมาด้วย แต่ว่าเมษาจะเอาไปแช่แข็งไว้นะ มันเป็นหนังแล้วก็เนื้อ เนี่ย อันนี้คือเนื้อนะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พริก2กิโล นี่ ได้พริกมา2กิโล แล้วก็ได้ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ที่เขาเอาใส่กับขนมจีนอะ โหระพาเหรอ เออ ไม่สายจำชื่อไม่ได้นะ ทุกคนช่วยเม้นบอกหน่อยว่ามันคืออะไร เนี่ยได้พริกมา2โล เราต้องสั่งจองก่อนนะ ถ้าไม่จองนี่คือไม่ได้พริกกินเลยนะ เดี๋ยวเมษาจะเด็ดขั้วแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ แช่ช่องแข็งไว้ ลูกชิ้นคือลูกชิ้นที่กินหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยลูกชิ้นเขาแบบน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ แต่ว่าลูกชิ้นรสชาติมันไม่ได้เหมือนบ้านเราเลย แต่น้ำจิ้มอ่ะ โอเค ถือว่าอร่อยใช้ได้ เนี่ย อร่อยมาก มันเย็นแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้เมษาหิวนานมาก แต่แดนยำแหนม ผักก็ไม่ให้มา แม่คะอะไรขี้เหนียววะ ตอนที่เคยไปงานวัดอะแบบกินแล้วอร่อยมาก ก็เลยอยากกินอีกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะรสชาติเหมือนกันเปล่าเพราะว่าคนละเจ้ากัน มันอร่อยมาก คือรสชาติดีเลยอะ กินโดนพริกด้วยเผ็ดมาก สุดยอด สมใจอยาก ทุกคนเดี๋ยวเมษาขอตัวไปกินข้าวกันนะ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมษาด้วยนะ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย